ย้อนกลับไปในอดีตที่เมืองราชบุรี ทุกคนต้องเคยได้ยินกิตติศัพท์ของขุนโจรกระเดื่องชื่อ คือเสือแป้นฉาย จอมโจรแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง ในขณะที่เสือแป้นยังไม่หันเหชีวิตมาเป็นเสือปล้น ตอนนั้นเสือแป้นเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อห้อง วัดช่องลม และได้รับการสักยันต์พระโมคคัลลานะไว้ที่แผ่นหลัง เดิมทีนายแป้นฉายเป็นคนดี สุภาพเรียบร้อย ต่อมาถูกพวกนักเลงข่มเหงรังแก เลยฮึดสู้ การปะทะกันหลายครั้ง ปรากฏว่าหนังเหนียว ถูกฟันไม่เข้า เป็นที่ขยาดในวงการนักเลง โดยเหตุนี้จึงทำให้นายแป้นฉายได้ใจกำเริบ เพราะมีสมัครพรรคพวกมาก ใครจะตักเตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง ต่อมาก็เลยเป็นเสือปล้น จนชื่อดังไปทั่วทั้งลำน้ำแม่กลอง ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะออกปราบปราม เคยประทะกับเสือแป้นแบบประจันบาน แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำอันตรายเสือแป้นได้ เพราะว่าหนังดี คือคงกระพันชาตรี อาวุธทุกชนิดของเจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำอันตรายแม้แต่ผิวหนังของเขาได้ เสือแป้นจึงหลุดรอดมาได้ทุกครั้ง ในที่สุด ทางการจึงวางแผนโดยให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกับลูกสมุนของเสือแป้น ใช้วิธีจ้างให้ลูกสมุนทำร้ายให้สลบเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปจับกุมตัวโดยง่าย ลูกสมุนของโจรพอเห็นเงินก้อนโตกองอยู่ตรงหน้าก็เกิดความโลภจึงวางแผนทรยศต่อลูกพี่ ในขณะที่เสือแป้นนอนหลับ ลูกน้องทรยศได้ใช้ไม้พองตีจนสลบ เจ้าหน้าที่จึงกรูเข้าไปจับตัวได้ หลังจากนั้นเสือแป้นถูกส่งตัวฟ้องศาล ได้ตัดสินโทษประหารชีวิต ในยุคสมัยนั้นการประหารนักโทษยังใช้การตัดศีรษะอยู่ เมื่อข่าวแพร่ออกไปว่าเสือแป้นถูกจับตัวได้และถูกนำตัวไปตัดศีรษะ ประชาชนนับหมื่นต่างมุงดูกันอย่างล้นหลาม ณ ลานประหาร โดยมีพระยาไกรเพชรรัตนสงคราม สมุหเทศบาลเป็นประธาน ส่วนเพชฌฆาตนั้นได้เตรียมมาจากกรุงเทพ คือหมื่นสาหัสเป็นดาบหนึ่งคนฟันคอ ส่วนนายอ้นเป็นเพชฌฆาตดาบสองคนรำล่อและเชือด พอได้กำหนดเวลา เจ้าหน้าที่ได้นำตัวเสือแป้นผูกคอมัดติดกับเสาประหาร ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของมารดาและญาติพี่น้องที่เคยห้ามปรามการกระทำของเสือแป้น แต่เสือแป้นไม่เคยฟัง พอได้เวลา เสียงปลี่เสียงกลองก็เริ่มขึ้น เพชฌฆาตก็ร่ายรำไปตามจังหวะเสียงปลี่เสียงกลอง พอรัวๆ เพชฌฆาตดาบหนึ่งก็เงื้อมดาบขึ้นสุดแขน ฟันลงไปตรงบั้นคอของเสือแป้นทันที แต่ทว่าคมมีดไม่สามารถทำอันตรายผิวหนังของเสือแป้นได้ มีแต่เพียงริ้วรอยเหมือนหนามเกี่ยวเท่านั้น สร้างความตกตะลึงแก่ผู้คนที่มาดูในวันนั้น ดาบหนึ่งฟันไม่เข้า ดาบสองเลยใช้มีดดาบเชือดเฉือนทันที แต่ทว่าก็หาระคายเคืองผิวไม่ ทั้งๆที่ดาบของเพชฌฆาตนั้นเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ เคยฟันคอนักโทษที่มีอาคมขลังขาดกระจุยมานักต่อนัก เพชฌฆาตถึงกับออกปากว่า หนังมันดีจริงๆ เคยฟันคอคนมามาก ไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้ แม้แต่ดาบอาถรรพ์ก็คุ้มได้ จึงเข้ากราบเรียนท่านเจ้าคุณเทศา ว่าเห็นจะต้องเสียบทวารด้วยไม้รวกตามแบบโบราณ ท่านเจ้าคุณไกรเพชรจึงบอกว่าอยากให้นำไปต้มเป็นตัวอย่าง ว่าแล้วท่านก็หากระทะนำน้ำมาต้มจนเดือดพล่าน นางเปลี่ยน มารดาขุนโจรได้ดูการประหารครั้งนี้ด้วย เมื่อรู้ว่าลูกชายจะต้องถูกนำไปต้ม เป็นการทรมานที่แสนสาหัส ก็ได้ขออนุญาตไปพบท่านเจ้าคุณเทศา ขอพูดให้ลูกชายจัดการล้างอาถรรพ์คลายเวทมนต์ เพราะไม่อยากเห็นลูกชายต้องทนทุกขเวทนาเช่นนั้น เมื่อมารดาเสือแป้นเข้าไปเกลี้ยกล่อมบุตรชายให้ถอนอาถรรพ์ ในที่สุดเสือแป้นก็บอกให้มารดาตักน้ำมาให้ และลงมือทำน้ำมนต์ด้วยตนเอง และให้มารดานำไปรดที่ตัวเขา พร้อมกับนำน้ำมนต์ไปลูบที่อักขระยันต์ด้านหลังสามครั้ง แล้วก้มลงกราบมารดาเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นเพชฌฆาตก็ทำพิธีประหารต่อไป พอดาบหนึ่งฟันลงก้านคอเท่านั้น คอขาดกระเด็น เลือดพุ่งกระฉูดกระจายไปทั่ว สิ้นสุดชีวิตความชั่วของเสือแป้นฉาย เรื่องนี้เป็นที่โจษจันกันไปทั่วว่าที่เสือแป้นหนังเหนียว เพราะหลวงพ่อห้องท่านสักยันต์ให้ ตั้งแต่นั้นมานักเลงถิ่นไหนก็เดินทางมาให้หลวงพ่อห้องท่านสักยันต์ให้ทุกคน และถวายตัวเป็นลูกศิษย์ พุทธคุณพระท่านช่วยทุกคน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีหรือคนเลว พุทธคุณพระไม่มีแบ่งชั้นวรรณะ มันอยู่ที่กรรมของแต่ละคน นับว่าเป็นการจบตำนานของเสือแป้นฉาย จอมโจรที่หนังเหนียว